เองครับปังปอน คอมเมนต์สอบถามได้เด้อว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ให้คำปรึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้สำหรับปังปอนขออนุญาตนะครับขออนุญาตอาจารย์ขออนุญาตลงนะครับขอบคุณนะครับเพราะไลฟ์สดประมาณ10
ครับผม ครับผม
กว่านาทีเนาะ ไม่อะไรมากมาย
น่าจะเกือบ30 นาทีอยู่นะครับก็ว่าช่วงจังหวะว่างครับผมครับผม
ใช่ครับผม รวยไปแล้วนะครับก็ต้องยินดีและชื่นชมกับไอ้มาลูกกันเมาด้วยนะครับผม
ครับผม มีพี่ธนเดชชาติมนตรีนะครับกำลังรับชมก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ
โอ้โห ครับผม ครับผมครับ
ถ้าเราพูดเรื่องคลิปเรียวเนี่ยเห็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่พี่นกรุ่งระวี
โอ้นกรุงระวีนี่ก็โอ้โหนักร้องนะครับ
มาเยี่
ครับผมมาเยี่ยม
ยมทุก ก็คือ
เย็น
น้ำในคลองทุ่งนาฟ้าฝันนี่ก็จะเริ่มน่าจะ ครึ่งคลองแล้วนะ
ครับผมบรรยากาศ
แต่ถ้าปิมคลองปั๊บนี่บรรยากาศจะดีมาก
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นช่วงนะครับพักเที่ยงนะครับก็มีเวลาว่างนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็แวะมาจิบกาแฟที่ทุ่งนาฟ้าฝันนะครับแล้วแกงไข่มดแดงใส่ปลาช่อนนะพี่จักร
โอ้สุดยอดครับ
ใส่ปลาช่อนหรือว่าจะใส่พวก ต้นบอนต้นอะไรเนี่ยนะครับหนังเนี่ยถือว่าเป็นการให้กำลังใจหรือ
อืม ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ถึงเป็นการพบปะนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็มันก็สะดวกในการสามารถพบปะทางออนไลน์ได้นะพี่จ๋าเนาะ
อืม ครับผมอู่พี่อูมาไม่เป็นไรแต่เราก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพื่อบันทึกไว้เป็นความทรงจำได้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับครับ
เราจะเก็บไว้นะครับ
ครับผม บางครั้งเราได้ที่FC นะครับจะแชร์จะอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าความใกล้ชิดมันก็จะห่างเหินเพราะฉะนั้น
ใช่ครับผมใช่
เนี่ยอาจจะมีตังเยอะเสร็จแล้วมากระจายรายได้ให้กับคนที่แบบว่าเหมือนกับเรานี่แหละ เหมือนเขาเหมือนกับเรา
สุดยอดมากนะครับที่ทุ่งนาป่าฝันนะครับรอบข้างก็มีต้นไม้นะครับ
ครับผม ครับผม
รอบข้างล่างก็มี น้ำ
มีน้ำ
นะครับมีปลานะครับมี
ถ้าเราอยู่นั่งอยู่ม่อๆแม่ๆคนเดียวเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำคลิปเรียวหรือสร้างปฏิสัมพันธ์เงาเงานะ
เหงาครับเหงาเหงาเป็นโรคซึมเศร้าตายพอดีนะครับ
เป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเห็นในตัวเมือง
ครับ
ถ้าเราพูดเรื่องคลิปเรียวเนี่ยเห็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่พี่นกรุ่งระวี
โอ้นกรุงระวีนี่ก็โอ้โหนักร้องนะครับ
มาเยี่
ครับผมมาเยี่ยม
ยมทุก ก็คืออยู่นะครับพี่จ๋าเนาะอาจจะน้อยบ้างเนาะในช่วงจังหวะที่มีเวลาหรือในช่วงที่ อาจจะทำภารกิจที่สวนนะครับก็
ครับผม
เนาะพี่จ๋า
ครับผม
เป็นค่าเติมเน็ตเนาะ
ใช่ครับเราไม่ได้คิดอะไรมากถ้า
เนาะพี่จ๋า ครับผม
เป็นผลพลอยได้ตั้งแต่ครับไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้เป็นต้องซีเรียสอะไร
ครับผม ครับ ครับ
ทำคลิปเดียวอย่าให้มันถึงไหนแล้วครับน้องชายนะครับน้องชายจ่าไว้เองครับปังปอน
ครับผม
คอมเมนต์สอบถามได้เด้อว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ให้คำปรึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้สำหรับปังปอน
ครับผม ก็สวยสวยมีความเป็นธรรมชาติเราจะเห็นปลาว่าย เขาเรียกว่าว่ายเยอะแยะเนาะพี่จ๋าเนาะ
ครับผม
ครับผม อาจจะเสวนาเรื่องอะไรพี่
ไม่มีอะไรครับก็มีแต่
เข้า
เดินตามรอยพ่อวิถีแห่งความพอเพียงเราไม่ได้มาชวนพี่น้องให้มาทำเกษตรนะ
มาทำเกษตร ครับผม
แต่เราเป็น
ถือว่าเป็นอาหารชั้นสูงเสร็จแล้วก็เป็นอาหารที่ เกิดตามธรรมชาตินะพี่จ๋า
ครับอนุรักษ์ไว้อนุรักษ์ไว้ครับมดแดงเยอะมากครับต่อไปเราต้องกินไข่มดแดงนะครับเราต้องกินไข่มดแดงครับจ่าไว้อยู่ในใจเสมออยู่ในใจพี่อู้เสมออยู่แล้วพี่อู้คนสวยนะครับคนเก่งคนขยันนะครับสำหรับคนนี้นะสวยเก่งขยันนะครับใคร
ครับผม ครับผม ครับ ติดภารกิจหลายอย่างเนาะ
ช่วงนี้จ่าไว้ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปไหนเพราะว่า
ครับผม
ปกติจ่าไว้ตื่นมาในจ่าไว้จะจับโทรศัพท์ก่อนเลย
ครับผม
แต่หลังๆมาในที่โดนใบเหลืองนี่จ่าไว้หัน
นะครับสมองมันเล่าได้เขาเรียกว่า
ใช่
ได้ระบายองค์ความรู้นะครับ
อืม
พอเราได้ระบายองค์ความรู้อะไรแต่ความรู้ใหม่มันก็จะเข้ามาแทนที่ว่าสวยสวยมีความเป็นธรรมชาติเราจะเห็นปลาว่าย
อืม
เขาเรียกว่าว่ายเยอะแยะเนาะพี่จ๋าเนาะ
ครับผม
ครับผม จะเสวนาเรื่องอะไรพี่
ครับผม
เป็นค่าเติมเน็ตเนาะ
ใช่ครับเราไม่ได้คิดอะไรมากถ้า
เนาะพี่จ๋า ครับผม
เป็นผลพลอยได้ตั้งแต่ครับไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้เป็นต้องซีเรียสอะไร
ครับผม ครับ ครับ
ทำคลิปเดียวอย่าให้กำลังมีความอยากกำลังมีความฮึกเหิมเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์
ครับ
แต่เล่นยากเหลือเกินนะกีตาร์นี่นะ
ครับผม
พี่อูบอกสวัสดีสองท่านอยู่ใน
ทำงานที่โรงเรียนนะครับเสร็จนั้นก็ทำนาอีก15ไร่ถัดจากนั้นก็มีเวลาก็จะมาไลฟ์สดนะพี่จ๋ามาไลฟ์สดแล้วก็มาทำคอนเทนต์ในคลิปนี้แต่ก่อนนี้เรา10กว่าปีหรือ20กว่าปีนี้เราเล่น Facebook อยู่แล้วแต่ไม่ได้เงินนะ
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ถ้าเรามองในแง่หนึ่งก็คือพ่อเยมาทำคลิปคอนเทนต์นะครับลงกับช่องพี่จ๋าไว้สัก
ใช่
2-3 คลิปนะครับเพราะฉะนั้น
ต้องลงไว้ครับลงไว้หลังจากที่ไอเปิดให้เราเมื่อไหร่นะขอโทษนะครับขอโทษเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ใช่
เหมือนพี่จ๋าบอกว่าการทำคลิปเรียวหรือการทำอะไรต่างๆนี้มันเป็นศาสตร์และศิลป์นะพี่จ๋ามันเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง
ใช่ครับผมใช่ใช่ ไอช่องไอชานรงค์พุทธิชนด้วยนะครับนี่ก็อาจารย์มหาแดงเราก็ทำคลิปเรียวด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลงมามือเต็มที่เพราะว่าเวลาเยอะนะครับ
ครับผม ครับครับ เราก็ถ้ามีรายได้เข้ามาบ้างทางอากาศนี้คือเราไม่ได้ลงทุนอะไรเราเล่นเฟซเราเติมเน็ตอยู่แล้ว
อื ม ใช่ ใช่ครับใช่
ถ้ามีรายได้เข้ามาบ้างนะครับ1,000 2,000อะไรเนี้ยก็ถือว่าแต่ก่อนนี้เรา10กว่าปีหรือ20กว่าปีนี้เราเล่น Facebook อยู่แล้วแต่ไม่ได้เงินนะ
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ถ้าเรามองในแง่หนึ่งก็คือพ่อเยมาครับผม
เลี้ยงตัวเองให้มากที่สุดโอ้ไอมาลูกบอลเมามาสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีอาอ๋อยด้วยนะครับสวัสดีอาอ๋อยด้วยนะครับไอมาลูกบอลเมาอดีตนักชกโอ้โหแห่งตำนานนะครับ
สวัสดีครับผม เอาไว้ใช่ไหมครับ คลิป2คลิป
ขอรูปพิเศษมีไหมครับขอเราวันนี้ต้องลงรูปพิเศษหนึ่งคลิปนะครับ
ครับ ครับผมก็
เดี๋ยวมือกล้องเราพร้อมอยู่มือกล้องเรามือกล้อง
ครับผม ก็โอเคนะพี่จ๋า
แล้วเราก็
อ่ะ
รูปพิเศษหนึ่งคลิปน้องด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณ
ครับผม
น้อง จิตชัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะแต่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลยตั้งแต่เปลี่ยนจากเสียงานประจำนะครับผม
กิติชัยปทุมศรี ครับผมครับผม
เนาะอย่าให้เสียงานประจำถ้า
ครับ
เราทำไปด้วยเรา ซ้อมมวยเราก็สามารถเอาคลิปเอามวยไปลงคลิปเดียวได้
ครับผม ครับ
เรากิใช่ครับใช่ครับ
นะพี่จ๋าเนาะ เพราะฉะนั้นการสร้างปฏิสัมพันธ์หรือว่าการไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆไม่ว่าแม้ว่าเราจะผ่านหรือยังไม่ผ่านแต่ถ้าครับพี่จ๋าเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยเพราะว่าจ่าไว้ส่วนมากก็จะถูกปิดกั้นนะครับเปิดการมองเห็นจะไม่ค่อยได้ไปไกลก็ฝาก
ครับปิด ครับผม ครับ
FC ฝากคุณนฤมลด้วยนะครับ FC ที่ทำคลิปเรียว
ครับผม คลิปเรียว
ใช่ผมใช่ใช่
คุณนรุมนนี่น่าจะอยู่อุบลหรือเปล่าพี่จ๋า
แกอยู่สุรินทร์ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
ครับผมครับก็มี
แต่ตอนนี้รวยแล้วครับรวยแล้วรวยแล้วครับผม
อ๋อครับก็ตอนนี้ก็น่าจะมาอยู่บ้านเนาะเพราะว่าเริ่มอายุเยอะเนาะ
แก ขายของได้เมียรวยครับได้เมียรวยเมียทำธุรกิจขายของก็
อ๋อครับผม เกษตรที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงพระราชทานไว้นี่คือทางรอดนะ
ครับผม
คือเราไม่ต้องเอาไกล ปัจจุบันเนี้ยนะครับก็
ต้องพันวิวอยู่แล้ว
ครับโอ้แต่ว่าที่ว่าเราลงถึงว่าติดใบเหลือง
ครับพันกว่าวิว
มันเกือบ 5,000 อยู่นะ 3,000 หรือ 5,000 ที่ว่าเราไปทำเอา
ที่
ครับผม
แลกเปลี่ยนความรู้ก็ได้นะครับ
เพราะว่าบางครั้งเราไลฟ์สดหนึ่งก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเรามาได้ประมวลความคิดในการจัดลำดับความคิดครับผม
ไม่เป็นไรแต่เราก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพื่อบันทึกไว้เป็นความทรงจำได้นะครับ
ครับผม ครับครับ
เราจะเก็บไว้นะครับ
ครับผม บางครั้งเราได้ครับผม
พี่น้องด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณ น้อง จิตชัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะแต่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลยตั้งแต่เปลี่ยนจากสวัสดี
กิติชัยปทุมศรี ดาบเบส
ธนเดชด้วยนะครับสวัสดีน้อง
มีพี่
ธนเดชนี่ก็เสียงไพเราะพูดจาร้องเพลงเก่งนะครับสาวๆเยอะนะครับคนนี้
อ๋อ โอ้การไลฟ์สดถึงว่าเราจะ ดังหรือ ดังแล้วหรือยังไม่ดังอันนี้เราขาดไม่ได้นะพี่จัก
ใช่
เหมือนการไปพบปะ FC อะไรต่างๆจาก ติดภารกิจนะครับติดภารกิจที่โรงเรียนนะครับ รายงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็มีโอกาสมาจิบกาแฟนะครับแล้วก็มา
นะครับ
ถ้าเราพูดเรื่องคลิปเรียวเนี่ยเห็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่พี่นกรุ่งระวี
โอ้นกรุ่งระวีนี่ก็โอ้โหนักร้องนะครับ
มาเยี่
ครับผมมาเยี่ยม
ยมทุก ก็คือ
อะไรของพี่อูคนสวยนะครับบอกสวัสดีจ่าไหวและ
ครับผม
คือเก่าครับคือเก่าโอ้โห
คือเก่าครับผม
สวัสดี
พี่วิระ
อาจารย์นะครับอาจารย์วิรัตด้วยนะครับอาจารย์
ครับครูชันได้ยินเสียงบ่นไม่ว่าจากทาง Facebook หรือจะว่าจากเพื่อนที่ เขาเรียกว่าได้คุยกันเขาเรียกว่า ค่าครองชีพมันมีเวลาที่จะมาทำคอนเทนต์ร่วมกับพี่จ่านะครับแต่ก็พยายามปลีกเวลาก็มีคุณทิติพันธ์นะครับ สมสุขกำลังรับชมก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับก็ถือว่าโยมเนี่ยมัน พอมันผลิตไปมากๆแข่งขันไปมากๆแล้วผู้บริโภคมีกำลังซื้อน้อย
โอ้
มันจะเกิดการอิ่มตัวพออิ่มตัว
เกิดการอิ่มตัวครับผม
เสร็จแล้ว
คุณอาจารย์วิรัตที่ อาจารย์วิรัตเป็นไง อาจารย์ไว้เล่นกีตาร์เป็นไงมั่งมือใหม่สมัครเล่นฝากเนื้อฝากตัวเกี่ยวกับกีตาร์ด้วยอาจารย์วิรัตเนาะ
ครับผม
ผมก็ครับผมไลฟ์สด
นะพี่จ๋าเนาะการไลฟ์สดหรือการสร้างปฏิสัมพันธ์นี้ถือว่าเราได้เพื่อนหลายจังหวัดเลยนะพี่จ๋า แต่ก่อนเนี่ยเราเล่นเฟซบุ๊กธรรมดานะครับอาจจะไม่ได้ก็
ใช่ครับ
ช่วงเปิดเทอมก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเท่าไหร่นะพี่จ๋าแต่ก็ไม่ทิ้งนะก็ทำไปเรื่อยๆนะพี่จ๋าเนาะ
โอ้ตอนนี้พี่อุ้มมาอยู่อุบลนะครับบ้านเกิดอยู่สุรินทร์วันใดที่เขาเปิดค่าการมองเห็นให้เรานะครับถ้าเขายังเราเขายกโทษให้เราเมื่อไหร่อ่ะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเขาก็จะมาดันคลิปเก่า
ครับ
เราทำไปเหอะนะครับทำไปเหอะไม่ต้องซีเรียสนะครับ
ครับผม ก็
ครับไข่มดแดงนี่สุดยอด
สุดยอดแล้วไข่มดแดงมันก็ทำได้หลายเมนูนะพี่จ๋า
ครับผม ครับผม
ไม่ว่าจะยำไข่มดแดงหรือว่าไม่ใช่ว่าแกงเรามีองค์ความรู้เสร็จแล้ว เขาเรียกว่าศิลปะในการถ่ายทอดมัน มันไม่โดนใจมันไม่อันนี้ปั๊บมันก็ไม่ปัง
ใช่ ครับผม ครับใช่ครับ
แต่เราก็อย่าท้อ ฝากคอมเมนต์นะครับจากพี่จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะพี่จ่า ช่วงเปิดเรียนนะครับช่วงเปิดเรียนเปิดเทอมนะครับก็ ไม่ค่อยประเทศในช่วงที่คลิปพี่จ่าเนาะทะยานถึง24 ล้านเนี่ย
ครับผม
เพื่อนต่างชาติก็โอเยอะนะพี่จ่า
น้องหญิงว่าอะไรเดี๋ยวไปอะไรนะน้องหญิงบอกว่าอะไรนี่เดี๋ยวไปนะครับบูมนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับก็ทำปกติ
ครับผม ครับผม ครับ
สำหรับการไลฟ์สดก็ไลฟ์สดปกติไลฟ์สดก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับเราก็มาพูดคุยพบปะใครนะครับ
ครับ ถ้าเราพูดเรื่องคลิปเรียวเนี่ยเห็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่พี่นกรุ่งระวี
โอ้นกรุ่งระวีนี่ก็โอ้โหนักร้องนะครับ
มาเยี่
ครับผมมาเยี่ยม
ยมทุก ก็คือ
รถแรกวันที่จะเดินทางไป ไอสุพรรณบุรีแหละเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะน้องชายคนนี้โอ้น้องคนนี้
อ๋อ พี่จ่าจะไปสุพรรณบอกไปชม
ผมใช
ทะเลท่รายไม่มีนะครับน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ว่าช่วงหน้าฝนนี้น้ำมันเยอะนะครับถ้าเรามีพื้นที่เรา เขาเรียก
ต้องพันวิวอยู่แล้ว
นะครับโอ้แต่ว่าที่ว่าเราลงถึงว่าติดใบเหลือง
ครับพันกว่าวิว